สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสาน เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นาเขื่อนนะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพวิดีโอนะครับ เพราะว่า มีโรคระบาดนะครับ งัวก็คือ lumpy skin นะครับ ซึ่ง คอกงัวผมก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ ก็เลย ต้องมีต้องใช้เวลาในการ ดูแลงัวซะส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่ม เริ่มอยู่ตัวแล้วครับ ตอนนี้งัวก็เริ่มโอเคขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็นก็มีอยู่สามตัวนะครับ อาการก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กด้วยหนึ่งตัวนะครับ ตัวเล็กนี่แผลแห้งแล้วครับ ก็รอรอหายอย่างเดียว นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ นาเขื่อนนะครับ ตอนนี้ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ก็คือหญ้าที่ตัดนะครับ จาก ก็ใช้ใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เออไม่ไม่มีเวลา มากพอที่จะมาลุยทั้งวันนะครับ เพราะว่าผมต้องดูงัวด้วย นะครับ แล้วงัวเป็น งัวมีโรคระบาดช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนนะครับ ผมต้อง ผมต้องมาดูคอกงัวนะครับ ทุกๆสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็ สุมไฟงัวนะครับ ให้ไฟหรือฟันเนี่ยไล่ ไล่แมลงนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ส่วนพวกไฟฟ้าแสงสว่างอะไรต่างๆก็มีนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ช่วยเยอะครับ พูดพูดตรงๆนะครับ คือ ฟันไฟช่วยได้เยอะได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยใช้วิธีก็คือ สุมไฟนะครับสุมไฟไล่เอา นะครับได้ผลดีนะครับ ก็ ก็เลย วันนี้นะครับมาสานต่องานที่ค้างไว้นะครับ ก็คืองานตัดหญ้าให้ผู้เฒ่านะครับ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าเกือบ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับเหลือครึ่งหนึ่งแต่ว่า ก็พอเดินได้นะครับ ไม่ได้ตัดแบบ ประณีตเหมือนกับรอบที่แล้วนะครับ รอบนี้นี่คือต้องรีบตัดนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอย่างอย่างตามภาระที่บอกนะครับ แล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้งัวนะ ไอ้เจ้าจิ๊บนะครับ เจ้าจิ๊บ ก็ให้มากินหญ้าครับกินหญ้าในทุ่งครับ ทุ่งนี้ตอนนี้ว่างเลยนะครับ ดูครับรอบๆนะครับ ทุ่งนี้รอบๆไม่มีงัวสักตัวหนึ่งเลยครับ นี่ครับ เหลือแต่งัวเจ็ดตัวของ สวนสีพรมนะครับ ของหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานเนี่ยนะครับ ที่กล้าเอามาเลี้ยงในทุ่ง เพราะว่า งัวหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ สองสามหมู่บ้านเป็น เป็นโรค lumpy skin กันทุกนะครับ แล้วที่ในหมู่บ้านผมก็ เริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับ โดย ของผมเนี่ยเป็นเจ้าแรกนะครับ เป็นผู้นำ <laughs> อยู่กลางสี่แยกหมู่บ้านเลยนะครับ แต่ว่าติด เวลามีอะไรระบาดมานี่ก่อนเพื่อนทุกทีนะครับ ก็สาเหตุเพราะว่าเป็นงัวไล่ทุ่งนะครับ ยังไงก็ ก็เป็นด่านแรกนะครับ ของ ในหมู่บ้านนะครับ ทีนี้ เอ่อเนื่องจากว่าของ หมู่บ้านอื่นนะครับ เขาก็ มีโรคระบาดเหมือนกันนะครับ เหมือนกับของหมู่บ้านผมนะครับ เขาก็เลยไม่มีใครเอางัวออกมากินหญ้าเลยนะครับ <laughs> เนี่ยครับ กลายเป็นว่าทุ่งนี้ทั้งทุ่งนะครับ มีงัวผมอยู่อยู่เจ็ดตัวนะครับ ตัวอื่นงัวคนอื่นไม่มีเลยนะครับ เนี่ยครับ มีอยู่เจ็ดตัวครับ ใหญ่สุดเลยครับ <laughs> ใหญ่สุด ใหญ่สุดในทุ่งเลยนะครับ ก็มา อัปเดต ผลงานนะครับมาอัปเดตงานนะครับ ว่าเออตัดหญ้าของนาเขื่อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็จะ วิ่งไปนาโคกนะครับ นาโคกมันจะมีจุดที่ พื้นที่ว่างนะครับ ของไร่อ้อยเก่านะครับ สามารถที่จะทำนาได้ประมาณไร่กว่าๆนะครับ ซึ่งผู้เฒ่าก็อยากจะให้ปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวให้เต็มพื้นที่นะครับ เพราะว่ากลัวว่า เอ่อเห็นแล้วมันไม่สวยงามนะครับ แล้วอาจจะมี คนหัวเราะอะไรประมาณนี้นะครับ ของแกก็เลย อยากจะให้ปลูกข้าวทั้งหมดนะครับ ซึ่งข้าวตรงนั้นก็ มันเหลือแต่นิดๆนะครับ มันต้องปรับไห่ใหม่นะครับ ทีนี้ยังไม่ได้ปรับไห่ใหม่เลยนะครับ ประมาณไร่นิดๆนะครับ ก็เลยต้อง หว่านข้าวตรงนั้นนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ปั่น คงต้องจ้างรถนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีเวลาเลยนะครับ แค่ดูงัวอย่างเดียวนี่ก็หนักหนาสาหัสเลยนะครับ ถ้างัว ไม่มีปัญหาเรื่องโรคระบาดณตอนนี้อยู่นี่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ทีนี้ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เสี่ยงนะครับ ต่อการติดโรคระบาด ผมก็เลยต้องมาดูงัว นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตรงตรงนั้นนะครับ ก็ผมก็สุมฟันไฟตลอดเวลานะครับ เพราะว่า แมลงตอนกลางวันนะครับ แมลงดูดเลือดตอนกลางวันมันจะกลัวฟันไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมดูทิศทางลมแล้วผมก็จุดไฟ นะครับ จุดไฟเพื่อให้ได้ฟันนะครับ มันก็เลย ก็เปาะหนึ่งนะครับ ช่วยในการไล่แมลงนะครับ แต่ทางที่ดีก็คือว่าต้อง ใช้ยาป้องกันนะครับ ถ้ายาถ้าไม่มียาป้องกันก็รักษาตามอาการนะครับ ซึ่งงัวผมตอนนี้เป็นอยู่สามตัวนะครับ ก็เริ่มจะหายแล้วนะครับ ทุเลาลงแล้ว มีเจ้าตัวเล็กนะครับ เป็นตัวแรกเลยนะครับ แล้วก็หนักสุดนะครับ ก็ตอนนี้แผลแห้งแล้วครับ แผลแห้งแล้ว ก็เลย สามารถที่จะเอามาเลี้ยง ไร่ทุ่งได้นะครับ ก็ กล้าอยู่คนเดียวนะครับ ที่กล้าที่จะเอาทุ่งเอามางัวมาเลี้ยงในทุ่งนะครับ นะครับ โอเคครับนั้นเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้พักเที่ยงผมจะเอางัวเข้าร่มนะครับ ให้มันนอนนะครับ เพื่อที่จะ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับงัวด้วยนะครับ เพราะว่าโรคนี้นี่ไม่มียารักษาที่เป็นที่ตรงตัวนะครับ เพราะนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือให้งัวพักผ่อนนอนให้เต็มที่ แล้วก็งัวจะสร้างภูมิคุ้มกันของมันเองนะครับ ก็ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ในการรักษาเหมือนกัน นะครับ นั้นขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ